Channel แปด Thailand News
ziwilize แพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ต่อเติมฝัน แบ่งปันแรงบันดาลใจ บริษัท ziwilize วิชั่น จำกัด ดำเนินกิจการทางด้านผลิตสื่อออนไลน์ และสร้างแพลตฟอร์มในการเผยแพร่สื่อที่เป็นของเราเอง บริษัทดำเนินกิจการภายใต้แนวความคิดว่า เราปล่อยให้โลกอีกฝั่งเป็นฝ่ายเล่าเรื่อง และสร้างประวัติศาสตร์มานานมากแล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะเป็นฝ่ายเล่าเรื่องและสร้างประวัติศาสตร์บ้าง จากวิสัยทัศน์ของประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่มีปณิธานอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงประจักษ์ คือเปลี่ยนแปลงสังคมต้องเปลี่ยนที่ผู้คน เปลี่ยนแปลงผู้คนต้องเริ่มจากตัวเรา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในสังคม ได้แก่การสร้างแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ สร้างศิลปินเลือดใหม่ สร้างคอนเทนต์แนวใหม่ภายใต้สโลแกน ต่อเติมฝันแบ่งปันแรงบันดาลใจ
ครับชื่อเฟียสครับเป็นศิลปินฝึกหัดของ ziwilize ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอลค่ะ เป็นศิลปินฝึกหัดของ ziwilize ค่ะ
สวัสดีค่ะเกมหงค่ะศิลปินฝึกหัดของ ziwilize ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมบูค่ะ เป็นศิลปินฝึกหัดของ ziwilize ค่ะ ค่ะงานในวันนี้ค่ะ ชื่องานว่า ziwilize Passion Day ค่ะ ก็เป็นงานเปิดตัวบริษัทแล้วก็เอ่อฉลองครบรอบ สอง ปีครึ่งด้วยค่ะ
มันมีความพิเศษยังไงครับ
เออในงานนะคะเราก็จะเปิดเอ่อเปิดตัวผลงานที่จะเอ่อนำเสนอในปีใช่ค่ะนำเสนอในปี
พวกคอนเทนต์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มด้วยครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
เป็นเป็นเว็บไซต์ครับแล้วก็เดี๋ยวอนาคตจะมีเป็นสวัสดี โอ เอส ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแอปพลิแอปพลิเคชันเราเนี่ยจะอยู่จะไปใช้บน โอ เอส ของเราเองเลยมีหมดเลยครับ
รวมความบันเทิงหลากหลายเลยดีกว่าค่ะ
สื่อ อะไรที่เป็นสื่อมีหมดเลยครับครับผม
พูดพูดก็ได้นะคะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะคะเป็นหนังสั้นค่ะแล้วก็มีเพลงแล้วก็มียังโหวตรายการค่ะแล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆด้วยระบบโหวตระบบโพสต์ค่ะหรือจะเป็นระบบขายของออนไลน์ก็มี
รายการ ใช่ค่ะ
ขายด่วนขายด่วน
ขายด่วน
อืมก็อยากให้มาแสดงความสามารถกันใช้พื้นที่ของเราใช้เครื่องมือของเราแสดงความเป็นตัวเองออกมาครับ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ก็เอ่อคนที่ชนะอันดับหนึ่งอะค่ะก็จะได้เงินรางวัลแล้วก็คนอื่นๆก็ไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะว่าทุกคนค่ะก็จะได้สิทธิ์ถูกพิจารณาเป็นศิลปินฝึกหัดของศิวิไลค่ะค่ะก็ ส่วนใหญ่ก็ แค่แสดงความเป็นตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะ
ใช่
แล้วก็พกความมั่นใจมาให้เต็มร้อยค่ะ
แค่นั้นค่ะ
ครับผมแล้วก็ดูว่า จะต่อยอดเขาไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ถ้าต่อยอดไปได้ ไปได้เยอะไปได้มากก็จะพิจารณาครับก็เป็นแพลตฟอร์มเว็บไซต์ครับ ziwilize dot tv ครับ z i w i l i z e dot t v ครับผม
ค่ะหรือว่าเพจ Facebook ศิวิไลทีวีเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะ
อ่ะอ่ะงั้นแนะนำหน่อย
ค่ะตอนนี้ค่ะเอ่อเราถ่ายทำหนังสั้นเป็น หนึ่งเรื่องแล้วค่ะก็อันนี้ก็เป็นพระเอกซีรีส์เออหนังสั้นค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเล่นเอ้ยชื่อเล่นชื่อออโต้นะครับชื่อจริงชื่อนเรฤทธิ์วัชระพัฒนาสกุลครับอายุสิบหกปีนะครับผม
หนังสั้นนี้เป็นหนังสั้นเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เอ่อเป็นเกี่ยวกับคุณครูชอบนักเรียนนักเรียนก็ชอบคุณครูอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือแบบสะท้อนสังคมด้วยไหมคะหรือยังไง
ไม่ครับก็จะเป็นเรื่องราวแบบว่า based on กึ่งกึ่ง on true story ครับใช่ครับ
เป็นหนังสั้นชุดสิบรอยยิ้มของผู้พ่ายแพ้ก็ในแต่ละหนังสั้นนะคะเขาก็จะมีการเล่าถึงรอยยิ้มของผู้พ่ายแพ้แตกต่างกันออกไปว่าเป็นยังไงค่ะ
Channel แปด Thailand News